สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงรายเดือนของคนราศีพฤษภ คลิปนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะ คนพฤษภคือคนที่เกิดอยู่ช่วง 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน หรือท่านที่มีลัคนาอยู่ลัคนาพฤษภนะคะ ดู 2 กลุ่มคนเนาะ คนที่มีราศีพฤษภคือเกิด 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนากับคนที่มีลัคนาอยู่พฤษภนะคะ มาดูว่าเดือนเมษายนนะคะ มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังมั่ง มีเรื่องอะไรที่จะต้องส่งเสริมมั่งนะคะ ช่วงนี้ โอ้กุมหน้าเลยทีเดียว ช่วงนี้ได้รวมถึงเดือนเมษาด้วยนะคะ ชาวพฤษภจะมีเรื่องเครียดเนาะ เนี่ยนะคะ เอามือกุมหน้าตัวเองอยู่เนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็ปิดตาอยู่นะคะ มาตีคู่กันมาเลยนะ คือเขามาคู่กันเลย แล้วตำแหน่ง9ดาบอะเป็นตำแหน่งของตัวคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องเครียดเยอะอยู่นะ เครียดระดับ9ดาบอะนะ สูงสุดคือ10ดาบ 9ดาบคือปริมละ นั้นจะมีเรื่องเครียดเรื่องกลุ้มนะ เรื่องวิตกกังวล และโดยเฉพาะมันเป็นเรื่องกลุ้มเป็นปัญหานะคะ ที่มาจากตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้คือใคร ตำแหน่งนี้คือคนรอบข้างคุณอะเป็นปัญหาที่มาจากคนรอบข้างซะเป็นส่วนใหญ่ นำความกลุ้มใจความเครียดนะคะ มาให้คุณนะคะ มันมีเรื่องกวนใจมาจากตัวนี้ด้วยนะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของคนที่ไม่ใช่ญาติคุณนะ เป็นคนรอบข้าง เป็นเพื่อนร่วมงาน คนรู้จัก คนในสังคมอะไรอย่างงี้นะ ที่เกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับคุณน่ะ มีเรื่องกวนใจมาจากคนกลุ่มนี้ด้วยนะคะ จะมีเรื่องที่ทำให้เรา คือนอกจากจะเครียดจากตรงนี้แล้ว ตรงนี้เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ จากเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างงี้นะ บางทีเกิดการอยู่ๆก็คอมเมนต์กันพูดกันไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ จะมีเรื่องกวนใจนะ มันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เด็กดาบกับ Judgment นะคะ เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของภารกิจหน้าที่การงานนะคะ เปลี่ยนแปลงคือถ้าไม่เปลี่ยนหน้าที่เนี่ยมันก็อาจจะหน้าที่เดิมแต่คุณต้องเปลี่ยนวิธีการนะคะ มันจะเป็นช่วงที่ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการของการทำงาน หรือไม่งั้นบางคนคือเปลี่ยนหน้าที่รับผิดชอบไปด้วยเลยนะคะ จะเป็นช่วงที่ปวดหัวหน่อยเนาะ จะเป็นช่วงที่เครียดหน่อย เหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทนนิดนึงนะ เพราะว่าในอนาคตอันใกล้มันจะคลี่คลายนะ อนาคตอันใกล้ Judgment กับ 1 เหรียญโผล่มาแล้วไพ่ support ของเราตรงนี้ไพ่ดาวก็ยังดีอยู่นะคะ อันมันก็จะมีช่วงที่คลี่คลายอยู่นะคะ อนาคตอันใกล้ จะได้รับโอกาสนะจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น ค่ะ จะมีข่าวคราวของโอกาสที่จะเข้ามาโอกาสดีที่จะมีเข้ามาโดยเฉพาะ เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับความร่วมมือนะ เป็นความร่วมมือเป็นทีมงานทีมเวิร์กอะไรอย่างนี้เนาะ การทำโปรเจกต์ใหม่ๆหลายๆคนอย่างนี้นะมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นความร่วมมือใหม่ๆเข้ามา รวมทั้งเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างนี้ด้วยนะมันจะให้ผลดีคุณจะมีโอกาส เหล่านี้เข้ามาในอนาคตอันใกล้นะคะ มีโอกาสที่ดีเข้ามาลอยเข้ามาเลยทีเดียวนะ เสร็จแล้วเนี่ย นอกจากนี้ตำแหน่งนี้สองดาบเนี่ยเป็นตำแหน่งปัญหาอุปสรรคในเดือนนี้นี่แหละนะคะมีเรื่องนี่พอพูดถึงมีเรื่องนี่ไม่อยากมีเรื่องเลยแม่หมอไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจนะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจมีไพ่ตัดสินใจขึ้น2ตัวเลยก็คือ2ดาบนี้กับ Judgment นะคะมีเรื่องที่จะต้อง ตัดสินใจว่าจะทำยังไง นะคะมีเรื่องต้องเลือกอะนะดูจาก2ดาบ8ดาบ9ดาบแล้วไม่ง่ายนะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้นก็ดูสถานการณ์ให้มันรอบด้านก็แล้วกันนะคะดูให้มันเคลียร์ให้มันคัดดูทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วค่อยตัดสินใจเนาะ เด็กดาบบอกว่า จะได้รับข่าว Judgment ก็บอกว่าจะได้รับข่าวนะคะจะมีข่าวเข้ามาในเดือนนี้ ทั้งข่าวที่ดีและข่าวที่ไม่ดีนะมีทั้งสองข่าวเลยนะคะ ข่าวดีและข่าวไม่ดีเข้ามาในเดือนเมษายนนะคะรวมทั้งเป็นข่าวด้วยนะเนี่ยตัวคุณจะตกเป็นข่าวเป็นหัวข้อสนทนานะคะ มีคนพูดถึง มีคนว่าถึงมีคนซุบซิบเรื่องของคุณนะเป็นเรื่องที่คือ ได้ฟังแล้วเสียอารมณ์เลยอะนะคะจะมีคนพูดมีคนซุบซิบเอาคุณไปว่าถึงนะคะเพราะฉะนั้น ก็ทำใจให้ร่มๆแล้วกันก็ถือว่าซะอย่างนี้แม้แต่พระพุทธเจ้าเราก็ยังมีคนติฉินนินทานะคะนับภาษาอะไรกับเราเพราะฉะนั้นอยากพูดอะไรก็พูดไปก็แล้วกันให้คิดซะอย่างนี้นะจะได้สบายใจนะคะหรือไม่งั้นก็คิดว่า แสดงว่าเขาต้องสนใจเราไม่งั้นไม่เอาเราไปพูดนะ นอกจากนี้เดือนเมษายนนะคะมันจะมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรือหน้าที่การงานที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องของกฎหมายนะคะเกี่ยวพันกับเอกสารสัญญาต่างๆการเซ็นสัญญาต่างๆเซ็นเอกสารต่างๆหรือแม้แต่คดีความนะคะ ก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้นะในเมษานะคะ การเงินเป็นไงมั่ง มีทั้งโชค นะมีทั้งโชคและที่จะต้องเสียเงินนะคะ มีรายจ่ายงอกนี่มีรายจ่ายที่มันงอกขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา แล้วมันเป็นรายจ่ายที่เกิดจากคนอื่นนะ เนี่ยที่งอกเข้ามาเนี่ยเสียทรัพย์นะคะจากคนรอบตัวมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินไปจากคนรอบตัว นะคะเครียดเรื่องของรายจ่ายที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะ แล้ว ไอ้ตัว8ดาบ9ดาบเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเสียทรัพย์เสียเงินเกี่ยวกับ ของเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ <coughs> ถ้าไม่ป่วยของคุณเนี่ยก็ป่วยของคนรอบข้างนะเพราะว่าไอ้9ดาบอยู่ตำแหน่งตัวคุณแล้วก็8ดาบเนี่ยอยู่ตำแหน่งของคนรอบข้างคุณนะคะเพราะฉะนั้นจะเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพนะ ในอนาคตอันใกล้มีโชคนี่1เหรียญแล้วมันมากับข่าวเพราะฉะนั้นจะเป็นข่าว <coughs> ข่าวของการเงินข่าวของโชคที่จะมีเข้ามานะคะได้ข่าวดีของการเงินนะ ได้ข่าวไม่งั้นก็จะเป็นข่าวของโอกาสที่จะเข้ามาแล้วโอกาสที่มันเกี่ยวพันกับการเงินด้วยนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้น นะมีช่องทางการหาเงินเพิ่มขึ้น บางทีแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนี่เห็นไหม ในความโชคไม่ดีก็มีความโชคดีเรื่องของการเงินของโอกาสอยู่นะคะ อาจจะได้ข่าวที่ดีของการเงินได้เงินตกเบิกได้เงินเข้ามาโดยไม่คาดคิดนะในเดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายนให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเป็นพิเศษก็แล้วกันเนาะ9ดาบอยู่ตำแหน่งตัวคุณนะคะมีเกณฑ์ที่มันจะมีเรื่องเครียดคิดมากนอนไม่ค่อยหลับ มีเรื่องวิตกกังวลรวมทั้งเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายนะคะอันถ้ายิ่งช่วงเนี้ย <coughs> ไวรัสมันระบาดนะคะอันถ้ารู้สึกไม่สบายหรืออะไรเงี้ยคือดูแลตัวเองให้มันดีนะถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันเราเข้าข่ายหรือเปล่ารีบไปตรวจนะคะรีบไปตรวจแล้วก็แจ้งหมออะไรให้มันเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าอัตราการระบาดตอนนี้โอ้ยมันไปเร็วมากเหมือนไฟลามทุ่งแล้วตอนนี้นะคะเพราะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีหลีกเลี่ยงการไปที่ชุมชนนะคะให้ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยู่บ้านอย่าไปพึ่งไปติดต่อกับใครให้ช่วงจังหวะของการระบาดมันผ่านไปก่อนนะคะดังนั้น กิจกรรมอะไรที่มันเสี่ยงให้งดก่อนเนาะเอาใจช่วยทุกคนนะคะ คนที่อายุช่วง <coughs> เบญจเพส ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะตำแหน่งนี้คือเบญจเพสอะ25 26นะคะ ดังนั้นมันอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับช่วงอายุด้วยนะเพราะมันอยู่ตำแหน่งตรงนี้พอดีนะคะ ถ้าเจ็บไข้ไม่สบายหรือคนรอบข้างเจ็บไข้ไม่สบายก็ต้องรีบพากันไปหาหมอนะคะ สแปร์เงินไว้ด้วยนะ สแปร์เงินไว้ด้วย มีเกณฑ์ที่มันจะต้องใช้เงิน ที่เกี่ยวพันกับการรักษาสุขภาพร่างกายตรงนี้นะคะ อ่ะเอาใจช่วยกันเนาะให้ผ่านพ้นวิกฤตเรื่องของโรคร้ายไปได้นะคะขออย่าให้ติด ไวรัสนี้ก็แล้วกันขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เดือนที่แล้วอ่ะแม่หมอดูไพ่ให้ได้แค่น่าจะ6ราศีอ่ะ แล้วไปกรรมฐานปรากฏว่าคือลืมตัวไงคือตั้งใจนานแล้วว่าจะไปกรรมฐานแล้วก็ลืมว่าไวรัสมันกำลังระบาดอยู่แล้วพอไปกลับมาปุ๊บอ่ะปรากฏว่ามาเป็นไข้เป็นหวัดนะ โอ้ยตอนนั้นใจเสียมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนที่เราไปกรรมฐานอ่ะเราต้องไปนอนห้องรวมไงนอนอยู่20คนเงี้ยเราไม่รู้ว่าใครติดโรคไม่ติดโรคกลับมานี่เครียดมากแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะดูไพ่ให้อีก6ราศีสุดท้ายต่อได้นะ เนี่ยอาการเพิ่งดีขึ้นนะสงสัยว่าตัวเองติดไวรัสหรือเปล่านี่ไปโรงพยาบาล ดั้นด้นไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจให้หมอไม่ตรวจหมอบอกว่าความเสี่ยงไม่พอจะต้องเก็บชุด ตรวจเนี่ยไว้ให้คนที่เสี่ยงแบบสุดๆเขาถึงจะตรวจให้เพราะว่าชุดตรวจมันมีไม่พอเนี่ยเห็นไหมว่าตอนเนี้ยความจำกัดของทรัพยากรของประเทศเราอ่ะมันจำกัดมากมันมีไม่เพียงพอสำหรับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องดูแลสุขภาพเราให้มันดีอย่าให้มันป่วยนะคะเพราะว่าโอกาสที่ พอป่วยแล้วตอนนี้คือยิ่งหลายคนเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมืออะไรอ่ะมันไม่พอนะ ถึงแม้รัฐบาลจะบอกว่าพอแต่จริงๆอันนี้คือแม่หมอประสบเองนะคือไปโรงพยาบาลนี่แหละ แถมเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะจ่ายเองเราจะจ่ายค่า ไอ้ตัวนี้เองเนื่องจากว่าอยู่ส่วน ไม่ได้อยู่กรุงเทพไง โรงพยาบาลที่อยู่ส่วนภูมิภาคเนี่ยไม่มีโรงพยาบาลไหนเลยที่จะตรวจให้ถ้าไม่เสี่ยงสุดๆนะ นอกจากคุณจะเข้ากรุงเทพซึ่งมีอยู่ไม่กี่โรงพยาบาลที่เขาจะตรวจให้นะคะแล้วก็แพงด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงอ่ะเรามาผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะคะดูแลตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะอ่ะเราเจอกันอีกทีเดือนหน้านะคะเดือนนี้จับมือสู้ไปด้วยกันขอให้อยู่รอดปลอดภัยทุกคนนะคะ เจอกันเดือนหน้าสวัสดีค่ะ